KUBOTA KX161-3SZ สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยกับใบแจ้งจำหน่าย เครื่องดีเซล4สูบแรงดีปั๊มดี ปั๊มนิ้ว คอนโทรลน้ำมัน แทร็กเหล็กพร้อมยางรองแทร็ก มีลายหัวเจาะ เทียบเท่า PC 60 เก็บงานเรียบร้อยสภาพพร้อมใช้งาน ทำสีใหม่เรียบร้อยราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา 375,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 084-333-8588 แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ